บ้านแดงดู ไม่เคยไลฟ์เลยนะเนี่ย นะครับ อืม เดี๋ยวลองดูลองดูลองดู เราแชร์ได้ใช่ไหม เราแชร์ไปที่หน้า อ่ามากลับมาแล้ว เมื่อกี้แชร์ไปที่บ้านฟ้านะครับ โอเคอยู่นะ ถ้าในกล้องของ TikTok นะครับ อืม ลองดูครับ ผู้ติดตาม สามพันหกร้อย จะมีคนเข้ามาดูเราสักกี่คนนะ จะมีไหมนะ มีไหมนะ จะมีไหมนะ สวัสดีหนึ่งคนนะครับ เป็นครั้งแรกนะที่ไลฟ์สดใน YouTube นะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ชื่อนิกนะครับ เป็นเจ้าของวงดนตรีเพชร วงดนตรีเพชรปฐมพรนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็แชทพูดคุยกันได้นะครับ อืม แชทพูดคุยกันได้ สอบถามกันได้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกครับ ขออนุญาตไลฟ์เป็นครั้งแรกเลยเนาะ เพราะว่าไม่เคยไลฟ์เลยนะครับ ใน ใน YouTube เนี่ย ผมไม่เคยไลฟ์เลยนะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมไลฟ์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกัน ใครที่เข้ามาแล้วก็ อ่า ฝากพูดคุยแล้วก็ทักทายกันนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับวงดนตรีเรา อ่ะ ผม ผมนำเสนอได้นะจ๊ะ พร้อมตอบทุกคำถามนะครับ เออ มาเร็ว เร็วๆ เราอยากรู้อ่ะ เราอยากรู้ว่าจะมีคนดูเรากี่คนนะเธอเธอเธอรู้แหละ มันเหงาไหม ไปเอาโทรศัพท์มาเปิดเพลงดีกว่า จะโดนลิขสิทธิ์ไหมอ่ะ จะโดนลิขสิทธิ์ไหมอ่ะ แล้วก็เปิด เพลงที่เป็นวงเราดีกว่า จะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์ จะได้ไม่ติดนะครับ ลองดูสักสิบนาที จะมีคนดูเราไหม สักสิบนาทีนะครับ อืม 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 ไปเรื่อยๆ
ได้เพชรพันล้านปั๊บใช้หมดนะ
จ้ะมันตั้งค่าก่อน ได้ยินไหม เอ้า เน็ต
ณแห่งนี้คือแหล่งที่พักพิงณแห่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแห่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณแห่งนี้สายพักไร้ผู้เรา
อืม
สิ่งนิ้วกราบคารวะบรรดามิตรรักนักเพลงที่เคารพรัก เสียงที่ท่านได้ฟังอยู่ขณะนี้เป็นเสียงจากพวกเราทีมงาน
สวัสดีสองท่านนะครับ
วงดนตรี เพชรปฐมพร ระบบไฟแสงสีเสียงเป็นต่างๆทีมงาน
เข้ามาแล้วพูดคุยกันได้นะ
พร้อมไปด้วยทีมงานนักร้องดาวสีที่จะรับใช้บรรดามิตรรักนักเพลง
กล้องชัดดีจังเลย
โอกาสต่อจากนี้ ขอรอยยิ้มอันแสนหวานประสานเสียงประมือเป็นกำลังแรงใจให้กับพวกเราทีมงานวงดนตรีเพชรปฐมพร
เน็ตอะเน็ตไม่ดีเลย
นนทบุรีสักครั้งครับ
สวัสดีนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปหาลำโพงลำโพงใช้ไม่ได้ เวนแท้ๆอันนี้คือ เป็นวงผมเองนะ ใครจ้างไปก็จะประมาณนี้ครับ คุณเน็ตอ่ะ เน็ตอะไรอย่างเงี้ย ใครเข้ามาแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับ แชทคุยกันได้นะ อ่ะ ให้ดูชัดๆ อันนี้คือรูปรูปแบบวงนะครับ อันนี้เวที สิบสอง เมตรนะ อันนี้เวที สิบสอง เมตร อ่า จอ แอล อี ดี ทั้งหมด สิบห้า ตารางเมตรนะครับ นักดนตรีทั้งหมด แปด ชิ้นนะ อ่า แดนเซอร์ สี่ นะครับ อ่า แดนเซอร์วันนั้นใช้ทีมงานสวรสแดนนะครับ อ่าดู สวยไหม อ่า นี่วงดนตรีเพชรปฐมพรนะครับ อันนี้เวที สิบสอง เมตรนะ พร้อมจอ แอล อี ดี นะครับ เน็ตไม่ดีเลยอ่ะ เพราะอะไรเธอเน็ตเธอถึงไม่ดีขนาดนี้ ไปแล้ว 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 ไม่ได้ ลงแล้ว ดูแล้วไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่นะครับ นะฮะ สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาพูดคุยกันใหม่นะครับ จริงๆสักสิบนาที ตอนนี้มีสองคนแล้ว ใครที่เข้ามาแล้ว ลองแชทพูดคุยกันสักนิดนึงนะครับ ลองแชทพูดคุยกันนะ อยากรู้ว่าตอนนี้มีคนสักนิดนึงนะครับ ลองแชทพูดคุยกันนะ อยากรู้ว่าตอนนี้มีคนสักนิดนึงนะครับ ลองแชทพูดคุยกันนะ อยากรู้ว่าตอนนี้มีคนไหนดูที่มันจะขึ้นไหมอ่ะ เออ นี่ไงขึ้นแล้ว
คืออย่าเอานิสัยที่บ้าน
มันจะขึ้นไหมอ่ะ เออ นี่ไงขึ้นแล้ว
คืออย่าเอานิสัยที่บ้าน
สวัสดีสามท่านนะครับ อ่ะ ใครที่เข้ามาแล้วพูดคุยกันนะจ๊ะ พูดคุยกัน เป็นครั้งแรกนะครับที่ผม ผมไลฟ์สด อ่า ที่ช่อง YouTube นะครับ จริงๆไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มีคนดู มีคนติดตามคลิปอยู่หรือเปล่านะครับ ใครที่ติดตามคลิปก็ต้องรอเดือนประมาณเดือนธันวาเลยนะครับ คลิปใหม่ๆ เพราะว่าพฤศจิกาเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับ ก็เนื่องจากสถานการณ์นะครับ การเสด็จสู่ อ่า เสด็จสวรรคต อ่า สวรรคต อ่า เสด็จสวรรคตนะครับ ของสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ ก็เลยทำให้เดือนพฤศจิกาทั้งเดือนของวงดนตรีเพชรปฐมพรถูกยกเลิกงาน แล้วก็เลื่อนงานไปนะครับ ก็จะมี อ่า ที่ยังไม่ได้ยกเลิกแล้วก็ยังไม่เลื่อนก็จะเดือนธันวา เดือนธันวายัง ยังคงปกตินะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเสิร์ฟผลงานเพลง อ่า ผลงานใหม่ๆ เป็นคลิปใหม่ๆให้แล้วกันนะครับ แต่เดือนนี้ก็ขออนุญาตเดือนหนึ่งแล้วกันนะครับ เดือนหนึ่งที่ ที่ไม่มีคลิปนะ ไม่มีคลิปเลยนะครับ อืม อ่ะ ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว เอาพอสมควรเนาะนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ